พอเข้าไปร่วมงานจริงๆ ไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคาดฝันไว้
อืม ธรรมดา
เอาจริงๆนะคะ ถ้าไม่อดทนนี่คืออาจจะฆ่าตัวตายได้
สิ้นสุดบางอย่างอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของบางอย่างที่ดีกว่า
ค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ แฟนเพจทุกคนนะคะ วันนี้แพรลินนะคะ อยู่กับคุณพิงค์
ค่ะ
นะคะ เจ้าของโครงการ Richest View
ค่ะ สวัสดี
ในย่านปทุมนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นของการเป็นนักพัฒนาอสังหามือใหม่ เพราะว่าคุณพิงค์เองเนี่ยก็เรียนทั้ง
ค่ะ
Real Estate Developer ไปคอร์สการเงินอสังหาไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
คอร์สก่อสร้างร้อยล้านไป
ค่ะ
สามคอร์สแล้วไปขึ้นโครงการแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เลยเดี๋ยวให้คุณพิงค์มาเล่าว่าในชีวิตจริงแล้วเนี่ยของการขึ้นโครงการอสังหาเนี่ยกับไอ้ที่เรียนมาเนี่ยหน้างานมันต้องฝ่าฟันบู๊หนักขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวให้คุณพิงค์ช่วยเล่าเกี่ยวกับโครงการ Richest View นิดนึง
ก็โครงการของพิงนะคะ อยู่ Rich เอ่อ Richest View อยู่ปะเอ่อคลองหกปทุมธานีนะคะ ฝั่งคลองหลวงค่ะ ใกล้ๆอบตคลองหกนะคะใช่เป็นสอ่าสไตล์ทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทาวน์โฮมชั้นเดียว
ค่ะทาวน์โฮม
เนี่ยคุณพิงค์ก็มือใหม่ไฟแรงก่อนหน้านี้ทำเนี่ยไม่ได้ทำเกี่ยวกับอสังหาด้วย
ไม่เลยค่ะไม่เกี่ยวข้องเลยเสื้อผ้าค่ะ
ทำเกี่ยวกับอะไรคะ ทำเสื้อผ้า
เสื้อผ้าค่ะใช่
อ่าเป็นโรงงานเย็บเสื้อผ้า
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ดีผันตัวมาทำอสังหา
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
อ่าก็เรียกว่าเหมือนเริ่มต้นใหม่เลย
เริ่มต้นใหม่เลยค่ะ
เริ่มโครงการแรกฟาดจัดสรรเลย
ค่ะใช่ค่ะ
มูลค่าโครงการเท่าไหร่คะ
มูลค่าโครงการเบ็ดเสร็จตรงนั้นประมาณเอ่อสี่สิบกว่าล้านค่ะ
สี่สิบกว่าล้านนะคะคุณพิงก็ทำโครงการกับแฟนคุณเจมส์นะคะเออดีเนี่ยคอนเซ็ปต์ดีมากเลยช่วยกันดูนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อ่ะหน้างานมาเล่าให้แฟนเพจฟังนิดนึงว่าสิ่งที่เราเจอ
ค่ะ ค่ะ
เออเป็นไงบ้างคะหน้างานชีวิตจริง
ชีวิตจริงเหรอคะก็สิ่งที่เราเรียนนะคะกับสิ่งที่เราเจอผู้คนในพื้นที่ที่เราจะซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆพิงไม่เคยมองมองไม่เคยมองว่าเฮ้ยเราซื้อที่ดินคือที่ดินมันเป็นของเราเนาะ
อืม
เราก็มองแค่นี้เออซื้อมาโอนขายจ่ายตังค์จบ
อืม
แต่ว่าเอาจริงๆแล้วสิ่งรอบๆอะค่ะรอบๆด้านนะคะอันเนี้ยสำคัญ
อืม
สำคัญมากๆค่ะการวางหมุดเรื่องของการเช็คระยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยต้องตรวจสอบให้ดี ถ้าถ้าคนไม่มีความอดทน เอาจริงๆนะคะ ถ้าไม่อดทนนี่คืออาจจะฆ่าตัวตายได้ เพราะว่าเราเจอคนในพื้นที่ตรงนั้นเราไม่รู้ว่าเจ้าของที่เป็นใคร บางครั้งเราเจอคนที่เขาเก๋าเกมกว่า
อืม
เราไปสู้รบปรบมือเขามันก็เหนื่อยอะค่ะ
อืม
ใช่ ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม
แล้วยังไม่เท่าไหร่ยังมีเรื่องของการก่อสร้างด้วย
อ่าก็มีเรื่องก่อสร้างค่ะ เรื่องช่างพอเข้าไปร่วมงานจริงๆ ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ไม่ได้ไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคาดฝันไว้อ่าค่ะ
อืม ธรรมดา คืออย่างของคุณพิงค์เนี่ยมีปัญหาตอนตอนทำสัญญาผู้รับเหมา
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความที่คุณพิงค์เองก็อาจจะใจดีแล้วก็เพิ่งเริ่มทำโครงการแล้วก็ให้ความเชื่อใจ
ค่ะ ใช่ อ่าใช่ค่ะ
ให้ความเชื่อใจกับผู้รับเหมาที่เราคิดว่าเฮ้ยเขาไม่น่าจะ
ใช่ ค่ะ
ไม่น่าจะเทงานเรา
อ่าใช่ค่ะใช่
อ่ะ วันนี้คุณพิงก็มาระบายให้ฟังเพราะว่าท้าย่ที่สุดอะเนาะคือการทำสัญญาใดๆก็ตามเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีเรื่องของ
ใช ค่ะ ค่ะ
retention ในการหักเงินไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่ต้องโดนผู้รับเหมาเทงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
นะอันนี้มันเป็นหนึ่งในกลวิธีในการป้องกัน
คือเราตอนแรกเราไม่เข้าใจคือเราไม่เคยเจอประสบการณ์เนาะ
อ่า
เราไม่รู้ว่าไอ้ retention เนี่ยมันคือ
มันมีความสำคัญยังไง
มันมันสำคัญยังไงอ่ะเราถ้าไปหักเขาแล้วเขาไม่พอจะทำยังไงอันนี้อันนี้ด้วยความมุมมองของเราตอนที่เรายังไม่ได้ทำแต่ตอนเนี้ยเข้าใจ
อ่า อ่าอ่าอ่า เข้าใจแล้วว่าน่าจะหักไว้
เข้าใจแล้วว่ามันต้อง <laughs> มันควรจะทำค่ะ
ค่ะ
ใช่สำคัญสำคัญมากค่ะใช่ใช่
อืม เนาะก็เปลี่ยนผู้รับเหมาเอาไม่แน่อาจจะเจอปัญหาที่เราเจออาจจะทำให้เราเจอผู้รับเหมาที่ดีกว่าก็ได้
ค่ะ ค่ะทุกวัน
จุดสิ้นสุดบางอย่างอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของบางอย่างที่ดีกว่าใครบอกว่างานสร้างเป็นนักพัฒง่าย
ไม่ง่าย <laughs> แต่คุ้มค่าแต่คุ้มค่า
ไม่ง่ายแต่คุ้มค่า อ่าไม่ง่ายแต่คุ้มค่าหลังจากที่เราทำมาเราจริงๆก็มีมีลูกค้าเข้ามาสอบถามตลอดแหละแต่ว่าเราจะสอบถามยังไงก็ตามมันโอนได้หลังแรกก็คือเมื่อบ้านสร้างเสร็จ
อืม ค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไม่สร้างเสร็จทันทีก็โอนเลยเออมีมีลูกค้าโอนเข้ามา
ก็ยังไม่ได้อ่าสร้างสร้างเสร็จก็ยังมีใช่ค่ะก็ยังมีปัญหาเรื่องของการขายเรื่องของการยื่นเอกสารอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม อ่าอ่าอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะเราก็ประสบการณ์จริงจากหน้างานสำหรับการเป็นนักพัฒมือใหม่
ค่ะ
นะคะที่ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการพัฒนาอสังหามาก่อนเลย
ใช่ใช่
แล้วเราก็คุณพิงค์เองก็ได้เรียนรู้จากหน้างานเป็นผู้หญิงนะคะที่
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องก่อสร้างหรอกแต่ฉันก็ทำมาได้แล้ว
อืม ค่ะ
นะคะกับโครงการจัดสรรแรก
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มาถึงปุ๊บก็จัดสรรเลยจำนวน ยี่สิบเอ็ด หลังมูลค่ากว่า
ค่ะ
สี่สิบ ล้านนะคะก็ขอเสียงตบมือให้คุณพิงค์ด้วยนะคะเอออ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแฟนเพจมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณพิงค์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมาก ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ